สวัสดีครับ เจฟนะเว้ยเองนะครับผม EP นี้เราพามาดูเวสป้าสวยๆนะครับผมแล้วเพิ่ง วันนี้เราพามาชมเวสป้าสวยๆนะครับ2คันครับผมเนี่ยน้องชินนะครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
เจ้าของรถเวสป้าคันสีขาวนี่นะครับผมสวยมากเลยเป็นลาย Dior ด้วยทำไมถึงเป็นลาย Dior ครับผม
ได้แรงบันดาลใจมาจาก Dior ก็เลยลองมาทำลายดู เพราะว่ารุ่นนั้นมันเป็นรุ่น limited ใช่ครับ
เวสป้ามีลาย Dior ด้วยเหรอรุ่น limited อะ
มีครับ
แพงวะ
คันละประมาณออกช็อปอยู่ประมาณล้านล้านหนึ่งล้านสอง
โอเค
ตอนนี้resale ไปเห็นเขาบอกล่าสุดที่อัปเดตเมื่อวันก่อน3 ล้านละไอ้คันนั้น
อันนี้คือลายคือคล้ายเลยปะ
คล้ายแต่ว่าไม่เหมือนกัน3-4จุดครับ
เหมือนว่าพวกเรือนไม้พวกอะไรพวกเนี้ย
เพราะว่ามัน ใช่ใช่ใช่ครับ
ทำไม่ได้
ใช่ครับทำไม่ได้ครับ
อันนี้เรามาเริ่มจากด้านบนก่อนดีกว่าอันนี้เป็นปั๊มอะไร
Brembo Rossi ครับผม
อันนี้ชินประกอบเองปะ
ประกอบเองครับ
อันนี้คือชินประกอบเองทุกอย่างเลย ประกอบ
ปาดเองประกอบเองทุกอย่างเลยครับทำเองครับ
ว่ะ
ไม่ได้เข้าร้านไหนเลย
ปั๊มล่างก็
Brembo ครับแมงสาบครับ
สาบโช้คหน้า
โช้คหน้าเป็น Öhlins ครับ แล้วก็เป็นตัว custom ครับ ที่สั่งทำพิเศษขึ้นมา ตัวนี้เป็นตัว
แล้ว
sub tank ครับ ซึ่งมันไม่ใช่ตัวปกติของตัว Sprint ตัวนี้ตัว Sprint มันจะเป็นกระป๋องอยู่ตรงนี้ครับ
มัน
ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวใช่ตัว
ถึงจะบังปั๊มอยู่
custom ที่สั่งทำพิเศษขึ้นมาครับ ตอนผมได้มาตัวนี้ประมาณ 50 ครับ ตอนนี้ราคาไปประมาณ 70,000 แล้วครับ
เพราะว่ามันหายากหรือต้องสั่งผลิต
ใช่ครับมันหายากแล้วก็มันสั่งผลิตยากแล้วตอนนี้ ใช่ทั้งหน้าทั้งหลังเลย <laughs> ส่วนตรงนี้เป็นสายถักเอิญครับ ผมก็ปลดวาล์วสตาร์บัตแท้ครับ
อันนี้ก็เป็นชุดที่ว่าต้องมี
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ล้อหน้าเป็นล้ออันนี้ล้อ
MK ครับล้อ MK ใช่ครับผม
MK ด้านซ้ายก็โคเคน
โคเคนใช่ครับ
คันนี้โช้คหลังโช้คหลังก็
โช้คหลังใช่ครับเป็นตัว custom เหมือนกันใช่ครับผม
คัตตอมกันปะ มันต่างจากไอ้อ๋อปกติจะมีอย่างนี้อย่างเดียว
สั่งทำ ใช่ครับใช่ครับอันนี้ตัวคัต
อันนี้ก็คือจะมีซับตัวปรับ
ใช่ใช่ครับผม
ไอ้โช้คหลังนี้มันปรับได้กี่ระดับ
พี่เอาตรงว่า ผมไม่รู้ ผมเห็นมันแพงผมเลยซื้อมา
เข้าใจบางทีคนเรามันก็ไม่รู้เว้ยไปเห็นมันมันแพงก็กูก็ซื้อไง รถมันต้องสุดแล้วก็เครื่องยนต์นี่เครื่องเดิมใช่ไหม
เครื่องเดิมครับผมแล้วก็เดินคอไทเทแท้ครับ ผมไม่อยากผ่าพี่
สภาพดูเลี่ยมมากนะนี่หมดไปกี่บาทเนี่ย
คันนี้แต่งไปน่าจะมีประมาณ300,000 350,000ได้พี่ประมาณ
เหี้ย
เฉพาะของแต่งนะพี่
มันแพงอะไรวะมันแพงโช้คหน้าโช้คหลังใช่ไหม
ใช่แพงโช้คหน้าแพงปั๊มครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ เล็กๆน้อยๆน็อตไทเทแท้ทั้งคันด้วยพี่
อันนี้คือ น็อตไทเทนี่คือเป็นของชินเอง
ใช่เป็นของผมเองครับ
นี่อันนี้คือจะบอกว่าชินอ่ะ ขายน็อตด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูน็อตข้างในนะว่าขายแล้วจริงๆอ่ะนี่คือรถกระบะส่งน็อตนะ
ครับ ได้ ใช่ครับใช่
น็ อตของพ่อนะครับ
ใช่ครับ
คือผมกับชินเนี่ยโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็ตอนเนี้ยน้องชินก็ทำทั้งน็อตทั้งอะไหล่คือขายส่งแล้วก็ตอนนี้ก็คือนี่เลยวัยรุ่นเขารู้ดีครับ
โทษนะครับ ครับ ได้
SHAFTDENIM ทั้งตัวก็คือชินขยันมากทำหลายอย่างมาก
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ส่วนคันนี้ชินก็คือ
อันนี้เป็นตัวโช้คธรรมดาครับที่หาซื้อได้ทั่วไป
เอาให้ดูเฉยๆอันนี้คือแต่งโชว์ไว้ที่ร้าน
ใช่ครับใช่ครับ
เวลาลูกค้ามาดู
ใช่ครับก็เป็นอะไหล่พื้นๆครับเป็นอิตาลีคอซ่าแล้วก็มือคลัตช์ TWM แล้วก็โช้คหน้า Öhlins หน้าหลังแล้วก็ล้อยี่ห้อวันครับ
อ๋อนี่มันต่างกันไม่ใช่ MK
ใช่ครับไม่ใช่ยี่ห้อ MK ครับเป็นยี่ห้อวันครับเป็นอีกแบรนด์หนึ่งครับ
รถคันนี้ก็จะดูเลี่ยมๆนะครับนี่คือเราจะถ่ายให้เป็นแนวทางสำหรับคอเวสป้าสปินนะครับว่าแต่งแบบนี้นะครับหมดเท่าไหร่อันนี้ก็ลายนี้ก็สวยนะถ้าใครอยากไปทำก็ไปทำได้นะเพราะว่าคงซื้อไม่ได้3
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ครับ
ล้านคงไม่ซื้อผมไปตามซื้อเก๋งดีกว่า3 ล้านได้ปะตอนนี้ไม่ใช่
300,000อ๋อหมายสายลาย
<laughs> หมายถึงลายดีออดิ
ไอเวสป้าเท่าดีออแท้ๆออกจากศูนย์ตอนนี้ resale ไปเห็นบอก3 ล้านแล้วครับ
แล้วประเทศไทยมีกี่คันวะ
เห็นเขาบอกทั่วโลกมี50แต่ถ้าเกิดเอาใจผมจริงนะแค่เซเลบดาราไฮโซที่ถ่ายรูปกันอะผมว่าเกิน50แต่ผมไม่รู้ว่า
เขาอาจจะเป็นรถแบบเหมือนเราเอากางเกงให้เขาหรือเปล่า
ก็มีส่วนพี่
มันเป็นพรีเซนเตอร์แต่รถผลิตจริงๆมีแค่50 คัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ผมเห็นเมื่อวานพี่ชายผมคนหนึ่งที่อยู่จอมทองไปจัดมา1.7 ล้าน 1.8 ล้านประมาณนั้นซื้อมาเก็บใช่ครับ
ซื้อมาเก็บ ของเวสป้านี่ไม่ธรรมดานะครับแต่ละอย่างก็คือแพงนะครับเหมือนทุกรถนะครับแล้วแต่ความแพงนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในดีกว่า
ได้ครับ
นี่ก็เข้ามาข้างในร้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราพามาดูน็อตที่น้องชินทำนะครับเดี๋ยวให้น้องชินอธิบายว่าที่ร้านมีน็อตอะไรบ้างที่เราทำ
ได้ครับ ก็เป็นน็อตไทเทเนียมแท้ครับไม่เหมือน
คือมีน็อตไทเทมีน็อตสีคือ
ใช่ใช่ครับ
สั่งชุบได้ทุกสี
ใช่ครับสั่งชุบได้ทุกสีครับจริงๆดำที่เขาทำกันไม่ได้ผมมาทำได้นะ
คือทำได้ทุก
แต่ว่าราคาค่าชุบสีอะสีดำแพงมากใช่
แพง คือแพงมากเลยใช่ไหม
แพงเลยครับแพง
เอาสมมุติถ้ารถแบบออกใหม่อย่างเงี้ย
ครับ
น็อตบางตัวไม่มีเนี่ยเราสามารถสร้างให้เขาได้ไหม
ได้ครับจริงๆได้
ตอนแบบพวกแบบรถบิ๊กไบค์อย่างเงี้ย
ได้
ฮาร์เลย์อย่างเงี้ยแบบบางน็อตมันเป็นน็อตอเมริกามาอย่างเงี้ย
ได้ครับ ใช่ใช่
มันเกลียวมันยาวไม่เหมือนกัน
ยาว ใช่ใช่
คือรับสร้างใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
ถ้าใครอยากได้น็อตนะครับผมก็คือติดต่อชินติดต่อได้ที่เพจไหนหรือติดต่อเฟซ
ใช่ เพจ ติดต่อเฟซผมก็ได้หรือติดต่อเพจน็อตก็ได้ครับมี
เพจน็อตชื่อเพจอะไร
ชื่อ LH Racing School ครับ
เดี๋ยวขึ้นให้นะครับ
ได้ครับ
ก็คือถ้าติดต่อเฟซด้วยก็ได้แล้วเรารับประกอบรถด้วยใช่ไหม
รับครับ
ว่างเหรอ ตอนนี้ยังว่างอยู่ปะ
ตอนนี้ไม่ค่อยแล้วครับตอนนี้ไม่ค่อยว่างแต่ก็ยังทำได้อยู่ครับยังมีน้องๆช่วยกันทำอยู่
แต่ก็ยังรับอยู่ แต่ถ้าลูกค้าเอาเงินมาว่าพี่ผมเอามาให้300,000ประกอบรถผมหน่อย
ได้ ได้
ไอ้เงี้ยได้เลยคุยกันได้
ได้ได้ครับ
คือรถก็ยังรับประกอบเหมือนเดิมป
ใช่รับจัดสภาพครับใช่ครับยังทำอยู่
กติก็ยังรับแต่ชินน่ะรับแต่ภาพขายน็อตนะครับแต่ตอนนี้
ใช่
คือธุรกิจดังเขาเลยนะครับคือ SHAFTDENIM นะครับเดี๋ยวเรา
ใช่ใช่
นั่งคุยกันบนรถนี่แหละ
ได้ครับ
เราไม่ได้ไปที่บริษัทชาร์ปวันนี้ก็คือ
ใช่ครับวันนี้มาอยู่ที่ร้านน็อตครับใช่
ก็เลยจะนั่งถามว่าทำไมถึงอยาก ทำเสื้อผ้าก่อน
จุด
จะเป็นชาร์ปณปัจจุบันเนี่ย
จุด
เริ่มต้นเลยอย่างแรกเลยทำไมถึง
เป็นรายการแรกนะที่ผมเปิดอกคุย จุดเริ่มต้นก็คือผมทำเกี่ยวกับน็อตเกี่ยวกับอะไรที่ผมรักอยู่นี้ก็คือชอบแต่งรถมอเตอร์ไซค์แล้วผมก็ชอบแต่งตัวสไตล์ street อะไรประมาณนี้แล้วผมไปซื้อกางเกงยี่ห้อ
ยี่ห้อหนึ่ง
หนึ่งใช่ครับซื้อมาราคาเท่านี้ใส่ไปแล้ว 3-4 เดือนผมขายผมได้กำไรผมก็เลยมานั่งคิด ทำไมเราไม่ทำเองดูบ้างก็เลยจุดประกายเลยครับก็เลยเริ่มทำตั้งแต่ตอนนั้นย้อนกลับไป 3-4-5 ปีก่อนเริ่มมาคอลเลกชันแรกใช้เวลาผลิตประมาณปีหนึ่งได้ครับพอลองผิดลองถูกอะไรมาเรื่อยๆ
คอลเลคชันแรกนี่คอลเลคชันที่ส่งไปให้พี่ที่บ้านป่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่นั้นคอลเลก
ไอที่เป็นขีดขาวๆอ่ะ
ใช่ครับนั้นคอลเลกชันแรกแล้วก็หลายคนคงสงสัยว่าไอ้ Sharp เนี่ยมาจากไหนทำไมผมถึงเอาเลือกโลโก้นี้มาเป็นจุดขายของแบรนด์อะไรประมาณนี้
เป็นแบรนด์
Sharp จริงๆมาจากชื่อร้านน็อตของผมนี่แหละ L กับ H ซ้อนกันแค่นั้นเองครับจริงๆเลยไม่ยาก
โอ้ หน้านี้มีแบบมีอารมณ์ศิลปะด้วยนะครับ L กับ
ใช่ครับใช่
H ซ้อนกันนะครับผมแล้วก็แบรนด์ตอนนี้เข้าสู่ปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ จริงๆถ้าเกิดนับตั้งแต่ผลิตปีที่3ครึ่งแล้วครับแต่ว่าผมนับตั้งแต่คอลเลกชันแรกที่ขายแล้วกันก็เลยครบรอบ2ปีแทน ใช่ครับ
ตอนนี้เราผลิตไปกี่คอลเลคชันแล้วแล้วมีตอนนี้สินค้าอะไรจำหน่ายบ้าง
ผลิตไปแล้วประมาณร่วมๆ10-20ได้ครับหมดทุกคอลเลกชันแล้วครับแม้แต่ตัวผมเองยังไม่มีเสื้อผ้าตัวเองใส่เลย
เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้ว่าคอที่ผ่านมามีอะไรบ้างนะ
แล้วก็ ได้ครับได้ครับแล้วก็
แล้วคอต่อไปเนี่ยจะออกเมื่อไหร่ครับกางเกงยีน
กางเกงยีนคอลเลกชันถัดไปที่กำลังจะถึงล่าสุดก็ถ้านับจากวันนี้ที่ถ่ายรายการก็อีกเดือนหนึ่งครับหลังจากนี้ออกครับผม
ประมาณวันไหน
ประมาณสิ้นเดือนมิถุนาครับมีคอลเลกชันกางเกงยีนขายาวครบรุ่นครบรอบ2ปีครับแล้วก็ลูกค้าคนไหนสนใจสามารถติดต่อได้ที่หน้าเพจ
คือรอ F กันในเวลาปล่อยได้เลยหน้าเพจ
ใช่ครับใช่ครับผม
เดี๋ยวต้องขอสักตัวแล้วกันไม่ไปกด F ได้ไหมสิทธิพิเศษสำหรับ
ได้ครับยินดีมากเลยยินดีมากๆเลยได้ครับผม
พี่น้องนะครับนี่นะครับ SHAFTDENIM นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเพจน้องชินไว้นะครับเป็นแบรนด์ที่กำลังมาแรงเลยนะครับสำหรับ คนชอบแนว street นะครับสวยมากนะครับหลายคอลเลกชันแล้วนะครับที่เห็นนะครับแต่ผมติดตามน้องคือน้องผมกับผมเนี่ยโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กตั้งแต่สมัยโต๊ะสนุก
ใช่ครับ
ตั้งแต่ขายข้าวขาหมูอะไรกันนะครับก็คือเราอยู่มาด้วยกันตั้งแต่เด็กแล้วคือ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อยากให้มาดูแรงบันดาลใจนะครับว่าเนี่ยชินทำหลายอย่างมากจนประสบความสำเร็จมาแล้วหนึ่งจุดนะครับแต่ก็อยากประสบความสำเร็จมากกว่านี้นะครับนี่คือเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆหนูๆดูนะครับว่าเราทำหลายๆอย่างควบคู่ด้วยกันมันมีดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับแต่เนี้ยชินก็ยังขยันทำงานอยู่ตั้งแต่เด็กจนโตยันทุกวันนี้นะครับเหมือนผมครับผมก็โตด้วยกันขยันทำงานกันมาด้วยกันนะครับก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็ให้มาดูเวสป้าแล้วก็ให้มาดูว่ามีน้องชินทำร้านน็อตด้วย
ใช่ ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ทำกางเกง SHAFTDENIM ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะฝากเพจทุกอย่างไว้ให้คนที่ไปติดตามน้องชินได้นะครับคือจะสอบถามเรื่องน็อตเรื่องประกอบรถเรื่องกางเกงหรือว่าเสื้อที่สนใจสามารถซื้อได้ที่ร้านไหนตัวแทนไหนก็เดี๋ยวไปติดต่อชินที่
ใช่ครับ
Facebook แล้วก็เพจเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้หมดเลยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องชินมากๆนะครับผม
ใช่ ได้ ได้ครับ ขอบคุณมากครับพี่เจฟขอบคุณทางผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามพี่ชายผมแล้วก็ต่อไปนี้ฝากติดตามผมด้วยนะครับผม
ปีหน้าผมจะมีสินค้าดีๆออกมาตลอดทั้งปีแน่นอน
ใช่ครับปีหน้าทั้งปี ตั้งแต่กลางปีนี้จนถึงปลายปีหน้าเลยครับ มีคอลเลกชันแบบพิเศษเลยที่สามารถติดต่อติดตามกันได้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม
ก็สุดท้ายแล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องเจฟนะเว้ยด้วยนะครับผม EP ต่อไปจะไปที่ไหนต่อ พาไปถ่ายรถสวยๆแบบไหนต่อฝากกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ